สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ไม่สบายอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมากนะฮะ ร้อน สองสาม วันร้อนมากๆ แล้วก็มาฝนตกอีก นะครับ มันก็ทำให้เห็ดเนี่ยมันไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่ มาดูเห็ดกันนะครับ วันนี้มีน้องๆน่ารักน่ารักนะครับ มาเก็บเห็ดนะฮะ ดูจากเห็ดที่น้องกำลังเก็บนะเพื่อนๆ มันจะเป็นหลุมเลยนะครับ ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันบ่งบอกถึงว่า ใยเห็ดตรงที่มันอยู่ในฐานของดอกเห็ดเนี่ยครับ มันทำหน้าที่หาอาหารให้เห็ดเนี่ย มันเดินหาอาหารได้ทั่ววัสดุเพาะ นะครับ อันนี้เป็นข้อดีนะครับ ตัวนี้มันทำหน้าที่ในการเดินหาอาหารอยู่แล้วนะครับสำหรับใยเห็ดเนี่ย ยิ่งถ้ามันเดินดีลงทั่ววัสดุเพาะเนี่ย มันก็หาอาหารให้เห็ดได้เยอะ มันก็มีผลส่งให้เห็ดเนี่ยดอกใหญ่นะครับ ทำให้เห็ดนี่ดอกใหญ่ขึ้นนะครับ อันนี้ก็มีส่วน แล้วทีนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นในแปลงนะครับ เห็ดเราจะมีทั้งดอกตูม แล้วก็ดอกบาน ดอกแย้มนะครับ จริงๆแล้วเพื่อนๆครับ เวลาเก็บเห็ดเนี่ย เขาจะเก็บก่อนพระอาทิตย์ขึ้นนะฮะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าพระอาทิตย์ขึ้นหรือว่าแดดมันออกแล้วเนี่ย มันจะทำให้เห็ดเนี่ยบาน นะครับ มันก็เป็นธรรมชาตินะฮะ เห็ดเนี่ยมันมีความชื้นนะครับ มันมีความชื้นในดอก พอเวลามันเจอความร้อนของแสงแดด นะครับ ร้อนของดวงอาทิตย์เนี่ย มันก็จะพยายามคลายความร้อนออกจากตัวของมันนะฮะ โดยการที่แตกหัวแย้มออกบานนะครับ โดยการที่แตกหัวบาน ดังนั้นเวลาเก็บเห็ดก็ควรเก็บก่อนพระอาทิตย์ขึ้น เช่นตีสี่ ตีห้า หกโมงเช้านะครับ แต่ถามว่าแล้วทำไมเราเก็บตอนนี้นะครับ คือจริงๆแล้วเราไม่ได้ เราไม่ได้ เน้นในเรื่องของตลาดนะฮะ ปกติเขาเก็บ ดอกตูมเนี่ย เขาเก็บเน้นส่งตลาด นะครับ ตลาดที่มารับ เพราะว่าเขาเอาไปขายต่ออีกทีนึง มันก็ต้องเป็นดอกตูมนะครับ ถ้าดอกบานมันยิ่งจะบานไปกว่านี้มันก็จะทำให้น้ำหนักลดลงนะครับ แต่ว่าตลาดของเราเนี่ยนะครับ เห็ดไม่เยอะ เราก็คิดว่าจะขายตามหมู่บ้านนะครับ ถ้าขายตามหมู่บ้านเห็ดแย้มออกมาลักษณะนี้จะขายดีมากนะครับ จะขายดีมาก เพราะพอเวลาเราแพ็คใส่ถุงเนี่ย มันจะทำให้เห็ดเนี่ยดูดอกอ่าดูเยอะนะครับ ดูเต็มถุง มันก็จะขายง่าย โดยเฉพาะเห็ดที่ดอกใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับ ขายง่ายมากนะครับ ลูกค้าชอบนะครับ ตามหมู่บ้านนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆขายส่งตลาดก็ควรเก็บเช้าๆหน่อยนะครับ เช้าๆก่อนพระอาทิตย์ขึ้น มันก็จะทำให้เห็ดไม่บานนะครับ ตลาดเขาก็ต้องการนะครับ ยังไงฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยกดติดตามเพจของเรา กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ให้กับน้องๆหนูๆด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ